สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะพามากินลูกจบกครับพี่
ไม่ใช่ วันนี้จะขุดกล้วยไปขาย
อ๋อครับ อันนี้นอกเรื่องสักหน่อยครับ เพื่อนๆคนไหนเคยกินลูกจบกเหมือนผมบ้างครับเนี่ย เคยกินสมัยเด็กๆครับมันจะมีต้นที่ว่าหวานไม่หวานนะครับคล้ากันไป แต่ว่า ต้นบ้านเรานี้จะฝาดหน่อยนะครับ
กินได้ด้วยเหรอ
นะครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับต่อไป <laughs> กินได้เคยกินตอนเด็กอยู่
กินได้ด้วยเหรอ
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ พอดีที่สวนบ้านเราครับมีออเดอร์สั่งหน่อกล้วยนะครับ เราก็เลยจะมาเรียนรู้การคัดเลือกเงากล้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเอาไปปลูกหรือผมไปปลูกเองนะครับ ซึ่งเงากล้วยที่เราปลูกก็จะมีความแข็งแรงประมาณนี้นะครับ ต้นกำลังโตดีนะครับ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ ตัวนี้จะทนอากาศดีนะครับ ซึ่งวิธีการคัดแยกเงากล้วยนะครับ เราจะเอา ต้นกล้วยลูกนะครับ ซึ่งจะมีต้นแม่เป็นต้นใหญ่นี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกออกมาสองหน่อลักษณะแบบนี้ เราก็รดน้ำบำรุงเพื่อให้หน่อมันโตดีนะครับ แล้วเราจะเหลือหน่อไว้หนึ่งต้นนะครับ เพื่อเป็นรุ่นต่อไปนะครับ ส่วนหน่อตัวนี้เราก็จะ แบ่งแยกเอาไปขายนะครับ ซึ่งกล้วยเนี้ยมันเป็นพืชที่ว่า ปลูกครั้งเดียวนะครับ เราสามารถ กินยาวๆไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นปีละประมาณ8 เดือนมันจะออกหน่อทีนะครับ ถ้าเราดูแลตัดหน่อดีๆนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรดีเราก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็สะดวกแล้วก็ง่ายด้วยนะครับ ไม่ต้องปลูกบ่อยปลูกครั้งเดียวนะครับ ส่วนวิธีการแยกเหง้าของผมก็ จะใช้วิธีการขุดนะครับ ขุดออกข้างๆครับ เดี๋ยวจะขุด ออกข้างๆลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งผมก็ขุดบ้างแล้วนะครับ เราก็ใช้เสียมนะครับที่ว่ามี คล้ายๆเป็นเหมือนแฉลงนะครับ เพื่อจะแยกเงาระหว่าง ต้นแม่กับต้นลูกนะครับ แล้วก็ตีเข้าไป ซึ่งวิธีการอย่างนี้จะทำให้ต้นกล้วยเราไม่ช้ำนะครับ เนี่ยมันก็จะ นี่หน่อย แต่ถ้าวิธีการขุดต้นกล้วยถ้าให้ดีครับก็ขุดช่วงหน้าฝนนะ หรือไม่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเอาด่วนหน้าแล้งเพื่อนๆก็รดน้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาขุด ไม่งั้นก็จะเป็นงานยากนะครับ กว่าจะแยกออกมาได้ อันนี้ฝนตกมาประมาณ2 ครั้งครับดินก็เลยชุ่มหน่อย ทำให้เราขุดง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งออเดอร์มีเยอะนะครับ แต่ว่ากล้วยในสวนเรามีไม่พอนะครับ เพราะมันเป็นกล้วยช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะแยกออก โดยดูสังเกตรอยแผลที่เราแยกออกก็จะไม่แตกไม่อะไรนะครับ ก็จะทำให้ต้นกล้วยเราแข็งแรงนะครับ ชะงักแป๊บเดียวก็เจริญเติบโตต่อ ครับ ก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ